วันนี้เราไป meeting ของน้องสไปนะครับ ซึ่งเราจะออกตัวจากปั๊มคาเทคเกษตรนะครับ พร้อมกันกับ V2 แล้วก็นินจานะครับ พอดีว่า V2 เนี่ยเขาไม่ได้ชินเส้นทางนี้แล้วผมก็ชำนาญเราเลยคุยกันในกลุ่มว่าเราจะออกไปพร้อมกันฮะ ก่อนออกผมก็คุยกันแล้วว่าเฮ้ยเน้นความปลอดภัยนะ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะ save ตัวเองก่อน อย่าให้ชน อย่าให้อะไรพอ
ขับไม่ทันไม่เป็นไร ผมรอได้นะ แล้วเผอิญว่าพัดลมหม้อน้ำของ V2 เขาเนี่ยมีปัญหา มันไม่ทำงานตอนร้อน ผมเลยต้องขับเพื่อปะทะลมนิดนึง ถ้าขับเร็วไปในวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันจำเป็น พูดอย่างนี้ดราม่าไม่รู้นะ ซึ่งครับจุดนัดพบจากจุดที่ผมอยู่นี่จะห่างกันประมาณ 25 กิโลหรือประมาณ 40 นาที ถ้ารถไม่ติดผมจะขึ้น GPS ไว้ให้นะฮะ สำหรับคนที่ตามมาจากช่องอื่นนะครับที่ไปร่วมงานนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าคุณภาพกล้องผมมันไม่ได้ดีแล้วไม่มีไมค์ติดหมวกด้วยเพราะว่าหมวกผมมี2ใบใบหนึ่งใช้ทำงานอีกใบหนึ่งใช้ออกทริป การเดินทางครั้งนี้ผมเป็นคนนำขบวนอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็เน้นก่อนจะออกไปแล้วก่อนจะออกกันไว้แล้วว่าเอ้ยเอาที่ปลอดภัยนะเอาที่เราไหวไม่ต้องพยายามฝืนตามเพราะบางจังหวะเนี่ยมันทำไม่ได้ผมก็มีกระจกหลังเดียวผมรอเองผมมองเองเพราะว่าที่ผมย้ำเนี่ยผมต้องการให้แน่ใจจริงๆว่าทุกคนที่มากับผมเนี่ยจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งเส้นพหลกันนะครับเพราะว่าเราคาดหวังว่ามันจะไม่มีด่านยังไงก็ตาม2คันที่ตามผมมาก็น่าจะไม่รอดกันทั้งคู่รวมถึงผมถ้าเกิดว่าได้วัดเสียงก็ไม่รอดเหมือนกัน วันนี้วันเสาร์ประมาณ4โมงนะครับการเดินทางก็น่าจะราบรื่นดีนะรถไม่น่าจะติด แต่เอาจริงอะผมลืมคิดไปเลยว่าเขาปิดแยกทางเข้าวัชรพลแล้ว รถก็ติดสิครับงานเนี่ยใครมันจะไปคิดว่าวันเสาร์คนจะออกจากบ้านกันเยอะขนาดนี้ ซึ่งถ้ารถติดแบบเนี้ยV4 เรานี่น่าจะความร้อนขึ้นแน่ๆครับเราเลยจำเป็นต้องแน่นอนเดี๋ยวผมให้คนตัดต่อเร่งภาพไปเร็วๆเลยแล้วกันจะได้ไม่เบื่อกัน อ่ะตอนนี้5 โมงแล้ว เราก็ถึงร้านแล้ว แล้วเขาอ่ะได้จองพื้นที่ไว้ให้เราก็คือไอ้ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงกรวยตรงนี้ยาวไปถึงฟ้าตรงนู้นไอ้นี่คือที่จอดเราหมดเลย แต่ไอ้เจ้างานมันยังไม่มาเลย น้องไปมันยังไม่มาเลย
โอเค ตอนนี้เราได้มารวมกันที่ปตทแล้วนะครับ
เนี่ยมากันถึงแล้วเนี่ยมี1คัน2คันนู่น3คันคันนู้นพัดลมหม้อน้ำไม่ทำงานก็ขอรออยู่นี่แล้วกันพี่ไม่ไปนะไปพี่รออยู่นี่เดี๋ยวถ้าเราจะมาเราโทรบอกพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้ให้โอเค <laughs> เอาว่ะไม่ค่อยได้เห็นรถตัวเองขับจอดนู้นเลยก็ได้ริมสุดเลยลองมาด้วยกันมาด้วยกัน มาเลย ตอนนี้นะ5 โมงเลยครึ่งมาละแล้วเราก็ย้ายที่จอดมาอยู่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวตรงนู้นเขาให้รถอยู่ยาวจอดตรงเนี้ยคนออกไวเขาจะออกกันส่วนนี้ของน้องไดมอนด์ฟอร์สเขาอยู่กัน มาละมาละ
เฮ้ย ถ่ายคลิปด้วย
<laughs> กูถ่ายสิ
แล้วมาจี้หน้าผมเนี่ยนะ
ใครมาพากูเลทนี่กี่โมง
ไม่ได้เลทมันรถมันติด
ใช่ไหม เป็นไงบ้างวันนี้พอใจไหม
อ่า
คนยังมาไม่ครบแต่มากันเป็นไงบ้าง
พี่ดูตรงนี้มันยังไม่ครบมัน
คือดูนี่ยังไม่ครบนะคือเต็มลานแล้วตอนนี้จังหวะนี้เต็มลานแล้ว มันพี่ไม่ค่อยได้ออกมาอะไรอย่างงี้ไง
เต็มร้านนะพูด
ขอบคุณที่ชวนพี่มาขอบคุณที่ชวนพี่มา
ได้เลย
ขอบคุณสำหรับแก้วที่พี่จ่ายเองขอบคุณมากนะครับ
ไม่ได้ใส่
<laughs> เอ้าก็ขอบคุณที่เชิญมาไงพี่ก็ได้จ่ายเองไง
อ๋อ ได้เพราะว่า งบบริษัทการคลังเขาไปได้วันหมดแล้ว
โอเค <laughs> ไว้ค่อยแจกอีกวันนี้พี่มีของมาแจก
ได้เลย
เดี๋ยว
ได้เลยเดี๋ยวมาดู
พี่ไปใส่ชุดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เอามาแจก
ได้เลย
โอเคนะ
เราจะแจกตอนนี้เลยเหรอซานต้าเขาไม่แจกตอนเย็นนะเขาแจกตอนคืนสิ
เรา เดี๋ยวค่อย ทานข้าวแจกก่อนกลางคืนแต่ว่ากลางคืนคือครูมี deadline 1 ทุ่ม
6 โมงเอง
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งพี่มาแจกเดี๋ยวทุ่มหนึ่งพี่มาแจกมาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกกลุ่มหนึ่ง
คันละ10 ล้าน
10 ล้านเลยเหรอคือยังไงร้านแรกทำไม่เสร็จร้านสองก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ต่อไปหลายล้านเลย
รถโอเพน10 ล้าน <laughs> เรารีบกลับไปไหนเราสั่งของไว้ โอเคงั้นเดินทางปลอดภัยโชคดีครับไปเดินทางปลอดภัยครับผมเรากลับแล้วเหรอ สนุกไหมวันนี้ที่มากับน้องไป สนุกไหมมีอะไรกินอร่อยอร่อยใช่ไหมไปเลี้ยงใช่ไหม อุ้ย ไม่อยากจะพูดใช่ไหมโอเคงั้นโชคดีเดินทางปลอดภัยครับไปโชคดีครับผมไป เจอกันไปเจอกัน
คือคนที่เขาชวนมาเนี่ยกูแต่งตัวอย่างเงี้ยเพื่อมางานกันโดยเฉพาะเลยนะ เอาของมาแจกโอ้โหมันก็นั่งไกลไปเปล่า
แล้วแจกของรางวัลนั่งตรงนี้เลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ใครอยากแจกของรางวัลเปล่า
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆมา
เล็กๆน้อยๆก็แจกไปเถอะ
สนับสนุนให้สนับสนุนให้ของแจกตอนนี้มี6รางวัลที่พี่มีให้นะเชี่ยเพิ่งเห็นว่ามียันด้วยคันนี้แปลกๆนะเนี่ยคำนี้อะไรนะควยอะไรนี่
ออกไงออก
เอ๊ะสวัสดีครับยินดีด้วยยินดีด้วย
แจกไงออกอ่ะ ชุบชุบชุบ
เฮ้ย
ผมมีรถอยู่3เอามึงเล่นแค่นี้มึงแจกเลยก็ได้นะไม่มี ไม่มีใครเล่นจริงหรอ ไม่มีใครเล่นเอาไป
ไม่มีใครอยากได้เลย
ชุลมุนโอ้
นี่ โอ้ยินดีด้วยนะครับเรา3คนที่ได้รางวัลไป
เออจีเนี่ยมันเรื่องกูแล้วได้ผู้ชนะแล้วนะครับเนี่ย
อ่ะเราจะปิดคลิปเลยเปล่า
ได้บายบาย
เนื่องด้วยว่านะครับผมมีเวลาจำกัดในการเข้าร่วมงานนี้ครับบวกกับอีก2คนที่มาด้วยกันเมื่อตอนเช้านะครับก็ตกลงว่าจะกลับพร้อมผมเราก็เลยต้องออกตัวกลับกันก่อนทั้งคู่นะครับไม่ได้อยู่ต่อยันดึกๆค่ำๆไม่ได้ไปถ่ายโรลลิ่งกับน้องๆเขา
ก็แย่แล้วรวดเร็ว
งั้นผมก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพจากกล้องเคลื่อนที่ที่น้องสไปซ์ส่งมาให้ผมดูแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นการตัดวิดีโอส่งท้ายขอบคุณสำหรับการชมวิดีโอนี้มากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย